สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับ Harley Davidson SPORTSTER FORTY-EIGHT รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะลูกค้าสำหรับ forty-eight คันนี้เป็นสีดำเงา Vivid Black นะคะ เลขไมล์ค่ะเพียง ห้าพันห้าร้อย ไมล์เท่านั้นค่ะสำหรับ Harley Davidson SPORTSTER FORTY-EIGHT ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยสอง CC ค่ะ สเปค MY ตัวประกอบไทยนะคะลูกค้า นี่ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ Factory เอช ดี เอ็ม ซี Thailand Limited เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยสอง CC นะคะ ตัวถังน้ำมันเป็นสีดำเงานะคะ เราก็จะมีโลโก้ Harley Davidson แบบนี้เลยค่ะ ที่ด้านข้างถังน้ำมันนะคะ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังเป็นสีดำเงาล้วนไม่มีลวดลายนะคะสำหรับของสำหรับของแต่งค่ะจะมาพร้อมกับท่อคู่ Rinehart นะคะ กรอง RSD จูนกล่อง Screamin Eagle ค่ะ เบาะตอนเดียวยาวของ HD พักเท้าคนซ้อนของ HD นะคะ ชุดโม่งของ Burly ค่ะลูกค้า ชุดโม่งเท่มากเลย แอดมินไม่เคยเห็นเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แฮนด์นะคะ เป็นตุ๊กตายกขึ้นมานะคะ คันนี้เราไม่ต้องก้มแล้วนะคะ ยกขึ้นมานิดหน่อยนั่งสบายเลยค่ะ ฝาถังน้ำมันเป็นของ Arlen Ness นะคะรุ่นยอดฮิตจริงๆนะคะสำหรับ forty-eight นะคะ มาไวไปไวมากๆเลยค่ะ มากี่คันก็ปลิวๆทุกลำเลยนะคะ นี่ค่ะ โลโก้ข้างถังน้ำมันจะเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆเลยค่ะ คันนี้รถสวยเลยนะคะ ดูสวิตช์ค่ะ ปุ่มประกับสวยงามชัดเจน Milwaukee ยู เอส เอ ไฟแสดงสถานะต่างๆ ฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกสวยงามนะคะปลอกแฮนด์เป็นปลอกแฮนด์เดิมนะคะ กระจกก็เป็นกระจกของ HD ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีโลโก้ HD อยู่ตรงด้านมุมนี้นะคะ แล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนข้างเท่ๆเป็นของ HD เช่นเดียวกันค่ะ รถเพิ่งเข้ามาเลย เพิ่ง landing สดๆร้อนๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ไม่ทันคันก่อนๆนะคะ มีเข้ามาใหม่แล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับราคาค่าตัวค่ะ ตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือว่าทัก Line Official หาแอดมินได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ